สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot นะคะ วันนี้นะคะหมอน้องจะมาทำดวงความรักนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ หรือลัคนาราศีตุลก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ผูกดวงเรียบร้อยแล้วนะคะ เออหมอน้องจะใช้ไพ่เอ่อทาโร่นะคะ แล้วก็ไพ่ Moonology Oracle แล้วก็ Romance Angel Oracle นะคะ เลยหมอน้องจะเปิดไพ่ทั้งหมด สิบ ใบก่อนนะคะ แบบ Celtic Cross นะคะ จะเป็นดวงความรักความสัมพันธ์ทั้งหมดนะคะ คร่าวๆนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ Knight of Wands นะคะ Queen of Cups อืม ชาวราศีตุลเนาะ Seven of Wands Two of Cups Hierophant นะคะ Four of Wands Ten of Wands ห้าเหรียญ แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ Death โอ้ ทำไมอะ ใจร้ายจังเลย <laughs> หมอน้องเกิดราศีนี้เนาะ หมอน้องเกิดลัคนาราศีตุล <laughs> อ่ะ ในปีนี้นะคะ เออ เหมือนกับคุณค่อนข้างที่จะมี passion อะ อืม กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าคุณอยากจะ action อะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับความรักของคุณอะนะ ซึ่งก่อนหน้านี้หมอน้องมีความรู้สึกว่าคุณรักใครบางคนนะคะ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีคู่รักหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณรักใครบางคนแต่เหมือนกับว่ามันเขาเหมือนกับไม่สนใจคุณน่ะ หรือไม่ ไม่อยากได้คุณ หรือ หรือเขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้นะคะ หรือ หรือไอ้ท่าทีที่เขาแสดงออกอะ มันเหมือนกับว่าเขาไม่ต้องการเราอะนะ แต่เขาอาจจะต้องการเราก็ได้นะ คือหมอเรามีความรู้สึกว่าเขาก็ ก็ เขาก็รักคุณชอบคุณนะคะ เออ แล้วตัวของคุณเองอะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ยังไงอะ นักรักอยู่แล้ว ราศีตุลก็เป็นนักรักเนาะ เออ เพราะดาวประจำตัวก็เป็นดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวที่เกี่ยวกับความสวยงาม ความรักอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คุณมีความรักเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ในปีนี้คุณก็จะมีความรักเข้ามาอีกนะ แต่มันเหมือนกับว่า พอคุณมีความรักแล้วคุณจะรักมากเกินไปอ่ะมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า เออ มันเหมือนกับเราขัดแย้งในตัวเองอะเนาะคือ เราอยากมีความรักแต่เรากลัวเรากลัวแล้วเราก็พยายามที่จะผลักมันออกไปก็ได้นะคะ คุณก่อนหน้านี้คุณมีความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับ The Hierophant ก็คือ รักที่มัน ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนไม่เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข นะคะเออบางคนก็อาจจะเหมือนกับว่าเริ่มชอบชอบกันแล้วมันเหมือนกับมันมีคอมมิตเมนต์แต่ว่ามันก็ยังไม่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะแต่ในอนาคตในเร็วๆนี้นะมีโอกาสที่คุณกับเขาจะมีความสุขร่วมกันนะคะคนที่มีคู่แล้วหรือคนที่ที่เราชอบอะนะเออนะคะ ถึงแม้เออแต่จริงๆแล้วเรื่องราวของความรักอันนี้มันเหมือนกับ มันเป็นความรักที่มันเป็นรักต้องห้ามอะตัวเองมันเป็นห้าเหรียญนะคะแล้วก็มันเป็นความรักที่จริงๆแล้วมัน มันมีบาดแผลหรือว่า คนที่คนคบอยู่เขาอาจจะเคยเสียใจหรือว่าเคยเคยหย่าร้างมาหรือเคยผิดพลาดในเรื่องของความรักมาเลิกลาอะไรกับใครมาก็ได้นะคะอืม แล้วเออคนคนนี้นะเขาก็ น่าจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะชาวธาตุไฟก็ได้หรือชาวธาตุน้ำก็ได้นะดินก็พฤษภกันมังกรธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็น้ำก็มีนกรกฎพิจิกนะคะ อ่ะนะ แต่หมอน้องมีความรู้สึกว่า เขาอาจจะมา take action อะไรบางอย่างก็ได้นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยสนใจเราหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ในช่วงปีนี้มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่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 น่าตื่นเต้นเร้าใจอะนะคะระหว่างคุณกับเขานะ แต่มันมีไพ่เดทไพ่เดทก็อาจจะ หลายๆคู่อาจจะ ตัดสินใจนะคะที่จะจบความสัมพันธ์ไปในปีนี้ก็ได้นะมันมีไพ่เดทแต่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเออจะไม่ได้ไม่ได้มีการเริ่มกันใหม่นะคะเออแต่มันหมายถึงว่าในปีนี้นะนะคะเออมันสมมติถ้าเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็อาจจะมีการกลับมาก็ได้อะไรประมาณนี้นะอ่ะแต่นี่มันเป็นการดู เออก็ให้ระวังเอาไว้ก็แล้วกันนะคะว่าจะมีการจบความสัมพันธ์อืม ไพ่เดทขึ้นมาจบความสัมพันธ์แล้วไปเริ่มใหม่กับคนเดิมก็ได้หรือว่าจบไปเลยก็ได้ไปเริ่มใหม่กับคนอื่นก็ได้นะคะหรืออาจจะมีเอออันนี้หมอน้องก็พูดเผื่อว่าเขาอาจจะเสียชีวิตหรืออะไรก็ได้เนาะเอออันนี้มันก็สามารถเป็นไปได้นะแต่เราก็อย่าไปวิตกกังวลให้มากนะคะ มันคือการจบมากกว่า การจบมันก็เหมือนกับว่าการตายการตายมันไม่ได้หมายความว่ามันสิ้นสุดเลยเนาะมันก็เหมือนกับว่า ตายไปแล้วอ้าวเขาก็ไปเกิดในโลกของเขาก็คือโลกของวิญญาณก็ได้คือพอตายปุ๊บก็เกิดใหม่ทันทีก็เป็นในโลกของวิญญาณเนาะเออถ้าเกิดว่ารู้เรื่องแบบพระพุทธศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะอืมสำหรับชาวพุทธนะคะเออแต่ถ้าเกิดใครเข้ามาดูแล้วเป็นชาวคริสต์ก็อาจจะแบบว่าเออก็อาจจะไม่ ก็ก็อาจจะเป็นคล้ายๆกันก็ได้เนาะเออเขาก็อาจจะเข้าใจคล้ายๆกันก็ได้อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออบางท่านที่ยังโสดอยู่นะสำหรับคนที่โสดสนิทเลยจริงๆอาจจะมีคนเข้ามาให้ชอบชอบบ้างแหละแต่มันเหมือนกับว่าบางทีเราก็เหมือนเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงไงเราเหมือนรำคาญแล้วเรา เราเราเป็นคนเลือกมากอะเลือกมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคนที่เข้ามาบางทีถ้าเกิดว่าทำอะไรให้เราไม่พอใจนิดนึงเราก็ไม่เอาแล้วเพราะมันเหมือนกับก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยมีบาดแผลหรืออะไรบางท่านหย่าร้างมานะคะก็ได้เหมือนกันหรือมีการจบความสัมพันธ์ไปอย่างเงี้ยนะความรักในครั้งนี้มันเป็นความรักที่มันขาดอะไรบางไปบางอย่างนะคะอาจจะเป็นเรื่องฐานะก็ได้เช่น ถ้าไม่ใช่ฐานะเขา อาจจะเป็นคนที่มาจากเออ ยังไงอะสังคมที่แตกต่างจากเราก็ได้นะคะ อืมนะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้อะคือคือคือในในความคิดของเขาหมอน้องมีความรู้สึกว่าเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังคงมอบความรักที่ unconditional love ก็คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขให้กับคนคนนี้นะคะอืม เอ่อให้ระวังอย่าใจร้อนเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้เราใจเย็นๆไว้นะคะอืมนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นไพ่ของอนาคตคือไพ่ของอนาคตคือไพ่ใบที่หกแล้วก็ใบที่สิบเนี่ย นะ มันขึ้นอยู่กับเราด้วยเหมือนกันว่าความความสัมพันธ์มันจะจบลงไหมนะ ถ้าเกิดว่าเราทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปแบบเรื่อยๆนะ เนี่ย คุณกับเขามีโอกาสที่จะเป็น Twin Flame กันได้นะคะ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์นะคะต้องระวังเรื่องอารมณ์หรือความใจร้อนของคุณเอาไว้ด้วยนะคะอืมเนาะ อ่าเดี๋ยวหมอน้องมาดูไพ่ใต้สำรับ อ้าวไม่ใช่ <laughs> ขอโทษค่ะ ทำไมมันเป็นอันนี้ <laughs> หมอน้องไม่ได้เล่นตลกเนาะ แต่ว่าไพ่มันกลับกันอยู่ อ่าไพ่ใต้สำรับนะคะอ่ะโอเค อ่ะ Three of Cups นะ Three of Cups ก็คือไพ่สามถ้วยก็คือการกลับมาคืนดีถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณ ทะเลาะกับคนรักของคุณนะคะมันจะมีการกลับมาคืนดีกันแต่อย่างว่านะก็ต้องระวังด้วยนะคะหลังจากที่กลับมาคืนดีแล้วมันก็อาจจะจบได้อีกเหมือนเดิมก็ได้นะเนี่ยนะ Three of Cups เอ่อ Three of Cups บางท่านทำนายว่าเป็นการแบบว่า third party อะไรอย่างงี้แต่หมอน้องไม่ได้ทำนายแบบนั้นนะคะก็คือคุณจะมีความสุขกับคนรักของคุณนะคะหรือคนที่คุณหมายปองนั่นเองหรือถ้าเกิดใครยังโสดสนิทเลยคุณมีโอกาสที่จะเจอความรักดีๆนะ เอ่อนะคะใน การที่คุณไป งานแต่งงานงานรื่นเริงหรืองานปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงอะไรก็ได้คุณจะไปเจอคนคนนี้นะคะซึ่งเขามีลักษณะที่ เป็นชาวธาตุไฟก็ได้ชาวธาตุน้ำก็ได้หรือชาวธาตุดินก็ได้นะคะอย่างที่หมอน้องบอกบางคนก็มีฐานะร่ำรวยนะคะแล้วก็ทำงานเก่งนะคะเป็นคนที่มี passion นะ แล้วก็หน้าตาดีด้วยนะคะ มีอะไรเขาเรียกว่ามีเสน่ห์อะนะ พูดจาสุภาพอ่อนโยนนะคะ ประมาณนี้นะ คนที่คุณจะเจอนะคะอ่ะเดี๋ยวหมอน้องมาดูไพ่ Romance Angel ให้คุณ Stay optimistic about your love life นะคะ Wedding ว้าว Codependency แล้วก็ You deserve love นะคะ เออ หมายถึงว่าให้เราเนี่ยพยายามที่จะมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับความรักนะคะ อืม ให้เรามองมองมองในแง่ดีไว้ก่อนนะ positive thinking นะคะ and faith will bring you romance นะคะ เอ่อ ให้เรามีศรัทธาในในเรื่องของความรักนะคะ เนาะ บางคนอาจจะถึงขั้นได้มีการแต่งงานเลยก็ได้ <laughs> เนาะ เออ หรือไม่เนี่ยอย่างที่หมอน้องบอกมันอาจจะมีโอกาสเราไปงานแต่งงแต่งงานอะไรนะ อาจจะไปเจอกับคนคนนั้นก็ได้นะ codependency นะคะ ความรักในครั้งนี้ทำให้คุณหลงไหลมากเลยอะเนาะ You deserve love และตัวของคุณเองอะก็คู่ควรที่จะได้รับความรักในครั้งนี้ด้วย อืม นะ เหมือนกับแบบว่า เราเป็นคนดีมาตลอด เราซื่อสัตย์กับความรักในในครั้งนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาเพียงแต่เราจะต้องมีความศรัทธาแล้วก็คิดในแง่บวกไว้เสมอนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่ Moonology Oracle ก่อนนะคะ Meditate and contemplate. Bring love into the situation. แล้วก็ It's time to take action อุ้ยได้เหมือนอันเมื่อกี้เลยเนาะ แต่หมอน้องก็สับแล้วเนาะ อ่ะ Meditate and contemplate เมื่อกี้คือหมอน้องได้ทำราศีกันไป <laughs> แล้วก็หมอน้องก็ได้ไพ่สองใบนี้เนาะ แต่หมอน้องสับแล้วนะ อืม meditate and contemplate ก็คือเราต้องเหมือนกับเราต้องมีสมาธินะคะ คืออย่าไปโฟกัสกับเรื่องของความรัก หรือว่า คือ คือโฟกัสได้แต่ว่าเราไม่ ไม่ต้องไปฟุ้งซ่านนะ เพราะว่าจริงๆชาวราศีตุลเนี่ยเป็นชาวนักรักอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะขาดความรักไม่ได้เลยในชีวิตนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามันต้องมีเรื่องรักเข้ามาเกี่ยวพันเรื่อยๆอะ ต่อให้คุณอายุมากอะ อายุสักแบบหกสิบห้า เจ็ดสิบ อะไรเงี้ย คุณก็ยังมีความรักได้เนาะ เพราะคุณเป็นราศีของดาวศุกร์นะ ดาววีนัสนะคะ อืม เป็นคนที่มีความรักเปี่ยมล้นในหัวใจอะเป็นนักรักอะนะอืมเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ฟุ้งซ่านในเรื่องของความรักมากนะ มีอะไรที่ให้ทำก็ทำไปที่มันเป็นหน้าที่ของเรานะคะ และดูแลตัวเองให้ดี บางท่านไปเล่นโยคะ ไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Bring love into the situation ให้นำความรักเข้ามาในสถานการณ์ของคุณนะคะ อืม ซึ่งคุณก็ถนัดอยู่แล้วแหละ <laughs> เนาะ การที่จะเอาความรักเข้ามาในสถานการณ์เนาะ It's time to take action ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่จะ take action ในปีนี้นะ ถ้าก่อนหน้านี้เราไม่ take action นะ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะทำให้คนรักของเรารู้ว่าเรารักเขานะคะ คนที่เข้ามาเดียวกับคุณก็อาจจะเป็นชาวราศีมีนก็ได้ ชาวราศีกุมก็ได้ หรือชาวราศีเมษก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษก็เป็นชาวที่ถูกกับชาวราศีตุลเนาะ เพราะอยู่ตรงข้ามกัน อ่า เป็นราศีที่อยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ หมอน้องก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของหมอน้องนะคะ สำหรับคนที่อยากดูดวงส่วนตัวนะ ติดต่อมาทาง ไลน์แอดที่หมอน้องให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้หมอน้องเนาะ นิดๆหน่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ